ความ มีค่าราคาของ ท่อธารธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จาก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีการพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้ สามารถ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อธารไหลเวียน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสะดวกราบรื่น ในการ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในสภาวะปกติของทานศีลสมาธิ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ความเป็นยังอยู่ ที่หล่อเลี้ยงรักษา ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความละเอียด รับรู้ถึงศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เป็นปกติ ตลอดเวลา สามารถได้ประโยชน์จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ดำรงความเป็นตัวของตัวเองพึ่งพาอาศัย ตัวเองได้ ให้ รวมกันอยู่อย่าง ผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ในธรรมทั้งหมด เป็นไปตาม การดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบ่อเกิด ให้เป็น บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ รวมธาตุ เป็นส่วนของ ท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ขยายขอบเขต กว้างขวางครอบคลุม เพื่อรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด อย่างเป็นปกติตลอดเวลา ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ไม่เป็นทาสรับใช้กิเลส เป็นตัวของตัวเองที่ สามารถ พึ่งพาอาศัย อยู่ได้ด้วยตัวเอง ดำรงอยู่อย่าง ปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ให้ความปลอดภัย กับตัวเอง ประคับประคองตัวเองประคับประคองซึ่งกันและกันได้ สร้างทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้เห็น ถึงธรรม ทุกธรรม ในความละเอียดทุกระดับ ปรับปรุงความละเอียดของ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างความละเอียด ของธาตุ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อธารไหลเวียน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ทำให้เกิด ท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่เป็นทาน ศีลสมาธิปกติ เป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตร บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำหน้าที่ ที่แท้จริงของตนเอง เพื่อการสร้างที่สุด แห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สามารถรวบรวมทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อธารไหลเวียน กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ขยายขอบเขตกว้างขวาง เข้าสู่ธรรมทั้งหมด ขยายนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครอบคลุมนิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ ถึง การพัฒนาปรับปรุง ธรรม ทั้งหมด เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ อย่างสมบูรณ์ ในเวลาที่รวดเร็ว ได้ ความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่ละเอียดมากยิ่งขึ้น รู้เห็น ธรรมทั้งหมดที่ละเอียด เพื่อการ พัฒนาปรับปรุง ให้เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ได้เป็นปกติตลอดเวลา หาประโยชน์จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ พัฒนาปรับปรุงตนเอง ให้ได้ ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรสร้าง ที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ มีค่ามีราคาเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่ สร้างตนเอง พัฒนาตนเองอยู่ตลอด ปรับปรุง แก้ไข ให้การรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สมบูรณ์ในเวลาที่รวดเร็ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เรารับรู้ ถึงศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย ในการ สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญพวกเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก